คุณรู้ไหมครับว่าความแตกต่างระหว่างคนที่มีเงินเหลือใช้ กับคนที่หาเท่าไหร่ก็ไม่พอ ไม่ได้ดูจากจำนวนเงินในบัญชี แต่เริ่มจากสมองและความคิดที่อยู่ในหัวครับ สมองของเรามีบทบาทสำคัญกว่าที่คิด เพราะมันเป็นเหมือนศูนย์บัญชาการที่คอยบอกให้เราใช้เงินแบบไหน มองหาโอกาสแบบใด และกล้าที่จะลงมือหรือไม่ วันนี้ผมอยากชวนคุณมาสำรวจ แปด หลักคิด ที่จะช่วยอัปเกรดสมองของคุณให้เป็นสมองเงินล้าน ความคิดเหล่านี้ไม่ใช่สูตรลับที่เข้าใจยากอะไร แต่เป็นสิ่งที่คุณนำไปปรับใช้ได้ทันที เพื่อให้เงินของคุณออกไปทำงานให้คุณมากยิ่งขึ้น และทำให้ชีวิตคุณเดินเข้าใกล้อิสรภาพทางการเงินในทุกๆวันครับ หัวข้อที่ หนึ่ง เชื่อว่าคุณควรมีเงิน คุณเคยได้ยินประโยคที่ว่า สิ่งที่คุณเชื่อคือสิ่งที่คุณจะได้ไหมครับ เรื่องนี้ไม่ใช่แค่คำสวยๆ แต่มีงานวิจัยทางจิตวิทยายืนยันว่า ความเชื่อส่วนลึกของเราจะกำหนดพฤติกรรม การตัดสินใจ และแม้กระทั่งโอกาสที่เรามองเห็นในชีวิต ลองนึกภาพว่า คุณเชื่อว่าคนรวยต้องโกง หรือเงินคือสิ่งสกปรก ต่อให้คุณตั้งใจหาเงินมากแค่ไหน ภายใต้จิตสำนึกของคุณ ก็จะพยายามหลีกเลี่ยงไม่ให้คุณรวยจริง ๆ เพราะคุณไม่อยากเป็นคนไม่ดีตามความเชื่อนั้น นี่คือเหตุผลว่าทำไม บางคนพลาดโอกาสทองไปทั้งๆที่อยู่ตรงหน้า บางทีเขาอาจจะได้รับข้อเสนอการลงทุนดีๆ แต่ใจลึกๆ กลับคิดว่ามันไม่เหมาะกับเรา แล้วก็ถอยออกมา ทั้งๆที่ถ้าเปิดใจลองก็อาจเปลี่ยนชีวิตได้ ในทางกลับกัน คนที่เชื่อว่าตัวเองคู่ควรกับความมั่งคั่ง จะมองหาโอกาสอยู่เสมอ แม้โอกาสนั้นเล็กน้อย แต่ก็หยิบมันมาใช้ และต่อยอดไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นความสำเร็จ ตัวอย่างที่ชัดเจนคือโอปราห์วินฟรี เธอเติบโตมาในครอบครัวยากจนและเผชิญความลำบากสารพัด แต่เธอเชื่อเสมอว่าตัวเองมีคุณค่าและคู่ควรกับสิ่งที่ดีกว่า ความเชื่อนี้ผลักดันให้เธอทำงานหนัก มองหาโอกาส และไม่กลัวที่จะพัฒนาตัวเอง จนวันนี้เธอกลายเป็นหนึ่งในผู้หญิงที่มีอิทธิพลและร่ำรวยที่สุดในโลก ผลลัพธ์ข้อนี้ถ้านำไปใช้ ถ้าคุณเริ่มปรับความเชื่อของตัวเองให้เป็นเชิงบวกเกี่ยวกับเงิน สมองของคุณจะเริ่มทำงานเพื่อหาวิธีทำให้ความเชื่อนั้นเป็นจริง คุณจะกล้ารับโอกาสใหม่ๆ และเริ่มมองว่าความมั่งคั่งเป็นสิ่งที่เป็นไปได้สำหรับคุณ ไม่ใช่เรื่องของคนอื่นอีกต่อไป หัวข้อที่ สอง คิดแบบเจ้าของไม่ใช่แค่คนทำงาน หลายคนทำงานทั้งชีวิต แต่ไม่เคยรู้สึกว่าเงินทำงานให้ตัวเองได้เลย เพราะมัวแต่มองตัวเองเป็นแรงงานไม่ใช่เจ้าของ การคิดแบบเจ้าของหมายถึง การมองภาพใหญ่ วางแผนระยะยาว และมองว่าทุกสิ่งที่คุณทำคือการลงทุน ยกตัวอย่าง ถ้าคุณเปิดร้านกาแฟเล็กๆ คุณอาจคิดว่าแค่ขายแก้วต่อแก้วให้พอจ่ายค่าเช่าก็พอ แต่ถ้าคุณคิดแบบเจ้าของ คุณจะถามตัวเองว่าทำอย่างไรให้ร้านนี้ขยายได้ ทำอย่างไรให้ลูกค้ามากินซ้ำ จะเพิ่มสินค้าอะไรที่ทำให้ยอดขายต่อบิลสูงขึ้น แม้คุณยังเป็นลูกจ้างก็ยังคิดแบบเจ้าของได้ เช่น เสนอวิธีเพิ่มรายได้ให้บริษัท พัฒนาทักษะที่ทำให้คุณกลายเป็นคนสำคัญในองค์กร และใช้เงินเดือนสร้างทรัพย์สิน ผลลัพธ์ เมื่อคุณเริ่มคิดแบบเจ้าของ คุณจะเลิกพอใจกับการแลกเวลาเป็นเงินเพียงอย่างเดียว แต่จะเริ่มมองหาโอกาสสร้างรายได้แบบทวีคูณ หัวข้อที่ สาม ให้เงินทำงานแทน การทำงานหาเงินเป็นเพียงขั้นแรก แต่การให้เงินทำงานแทนคือขั้นต่อไปที่ทำให้คุณรวยได้จริง หลักการนี้คือการนำเงินที่คุณมีไปลงทุนในทรัพย์สินที่สร้างรายได้ เช่น หุ้นปันผล กองทุน อสังหาริมทรัพย์ หรือบริษัทที่มีระบบ สมมุติคุณมีเงินออม สามแสน บาท ถ้าปล่อยไว้ในบัญชีออมทรัพย์ที่ดอกเบี้ยต่ำ เงินแทบไม่โตเลย แต่ถ้าลงทุนในทรัพย์สินที่มีผลตอบแทนเฉลี่ย แปดเปอร์เซ็นต์ต่อปี อีก สิบ ปี เงินจะโตเป็นเกือบ หกแสนห้าหมื่น บาท โดยที่คุณไม่ได้ทำงานเพิ่มเลย ตัวอย่างง่ายๆ คือ คนที่ซื้อคอนโดปล่อยเช่า เมื่อปล่อยเช่าได้ค่าเช่าเป็นกระแสเงินสดที่ไหลเข้ามา และมูลค่าทรัพย์สินก็เพิ่มขึ้นตามเวลา ผลลัพธ์ คุณจะไม่ต้องพึ่งพารายได้จากการทำงานเพียงอย่างเดียว แต่จะมีรายได้เข้ามาจากหลายทาง และยิ่งเวลาผ่านไป เงินของคุณจะทำงานหนักขึ้นเรื่อยๆ หัวข้อที่ สี่ ใช้ความรู้มากกว่าความโชค หลายคนฝากความหวังทางการเงินไว้กับโชค เช่น หวังถูกรางวัลใหญ่ หรือหวังว่าหุ้นที่ซื้อตามคนอื่นจะขึ้น แต่ความมั่งคั่งที่ยั่งยืนมาจากความรู้ไม่ใช่ความหวัง การลงทุนโดยไม่มีความรู้ก็เหมือนขับรถในที่มืดไม่มีไฟหน้า คุณอาจไปถึงจุดหมายได้ แต่โอกาสชนมีสูงมาก ยกตัวอย่าง นักลงทุนที่ศึกษาหลักการพื้นฐานของหุ้นก่อนลงทุน รู้จักวิเคราะห์งบการเงิน รู้ว่าอุตสาหกรรมไหนกำลังเติบโต จะตัดสินใจได้ดีกว่าคนที่ซื้อตามกระแส ผลลัพธ์ เมื่อคุณลงทุนบนพื้นฐานความรู้ ความเสี่ยงจะลดลง และผลตอบแทนมีโอกาสสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง หัวข้อที่ ห้า คิดระยะยาวมากกว่าระยะสั้น หลายคนพลาดโอกาสรวยเพราะตัดสินใจทุกอย่างตามผลลัพธ์ระยะสั้น เช่น เลือกงานเพราะเงินเดือนสูงกว่าเล็กน้อย แต่ไม่ได้มองว่าทักษะที่ได้ในงานนั้นจะต่อยอดได้แค่ไหน การคิดระยะยาวคือ การมองไปข้างหน้า ห้าถึงสิบ ปี แล้วถามว่าสิ่งที่ทำวันนี้จะพาฉันไปถึงจุดนั้นได้หรือไม่ ยกตัวอย่าง นักธุรกิจที่ยอมทำกำไรน้อยในปีแรก เพื่อสร้างฐานลูกค้าให้แน่นหนา เมื่อถึงปีที่ สาม สี่ รายได้กลับพุ่งขึ้นมหาศาล เพราะฐานลูกค้านั้นมั่นคง ผลลัพธ์ การคิดระยะยาวทำให้คุณตัดสินใจบนพื้นฐานความยั่งยืน ไม่ใช่เพียงความสบายใจชั่วคราวเท่านั้น หัวข้อที่ หก สร้างเครือข่ายคุณภาพ คนรวยมักเข้าใจดีว่า ความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพ สามารถเปิดโอกาสใหม่ๆ ได้เสมอ เครือข่ายไม่ใช่การมีเพื่อนเยอะ แต่คือการมีคนรอบตัวที่มีคุณค่า และพร้อมช่วยกันเติบโต ถ้าคุณอยู่กับคนที่คิดลบ ชอบบ่น คุณก็จะซึมซับพลังแบบนั้น แต่ถ้าอยู่กับคนที่คิดบวก มองหาโอกาส พูดเรื่องความก้าวหน้า คุณก็จะได้รับแรงบันดาลใจไปในทางเดียวกัน ตัวอย่างเช่น ผู้ประกอบการที่เข้ากลุ่มธุรกิจท้องถิ่น ได้เจอหุ้นส่วนใหม่ ได้เจอลูกค้าใหม่ และได้เรียนรู้วิธีขยายธุรกิจจากผู้ที่มีประสบการณ์ ผลลัพธ์ เครือข่ายที่ดีจะช่วยเร่งความสำเร็จของคุณได้หลายเท่า ทั้งในด้านโอกาส ความรู้ และแรงสนับสนุน หัวข้อที่ เจ็ด บริหารความเสี่ยงเป็น การสร้างความมั่งคั่งไม่ได้หมายความว่าคุณต้องเสี่ยงตลอดเวลา แต่หมายถึงการรู้ว่าเสี่ยงอย่างไรให้คุ้มค่า ยกตัวอย่าง นักลงทุนอสังหาริมทรัพย์ที่ซื้อบ้านมือสองในทำเลกำลังโต เขาศึกษาตลาด วิเคราะห์ค่าใช้จ่าย และเผื่อเงินสำรองไว้แก้ปัญหา ถ้าปล่อยเช่าไม่ได้เลยในทันที นี่คือตัวอย่างการเสี่ยงอย่างมีแผน ในทางกลับกัน คนที่ลงเงินทั้งหมดในโอกาสเดียว โดยไม่ศึกษาหรือไม่เผื่อเงินสำรอง มักจบลงด้วยการสูญเสีย ผลลัพธ์ การบริหารความเสี่ยงช่วยให้คุณปกป้องเงินต้น และอยู่ในเกมการลงทุนได้นานพอที่จะเห็นผลลัพธ์ หัวข้อที่ แปด ลงมือก่อนพร้อม หลายคนรอโอกาสที่ใช่จนเวลาผ่านไปหลายปี ความจริงคือ โอกาสที่สมบูรณ์แบบไม่มีอยู่จริง ผู้ประกอบการจำนวนมากเริ่มธุรกิจโดยยังไม่รู้ทุกอย่าง แต่เรียนรู้ไปพร้อมกับการลงมือทำ เพราะการลงมือจะให้บทเรียนที่ไม่มีในตำรา ตัวอย่างคือผู้สร้างแพลตฟอร์มออนไลน์หลายราย ที่เริ่มจากไอเดียเล็กๆ แล้วพัฒนาไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นธุรกิจระดับโลก ผลลัพธ์ การลงมือก่อนพร้อมทำให้คุณเริ่มเก็บเกี่ยวประสบการณ์เร็วขึ้น และปรับปรุงได้จากหน้างานจริง ไม่ต้องรอจนโอกาสผ่านไป สมองเงินล้านไม่ได้มาจากการเกิดกับคนที่มีครอบครัวรวยเท่านั้น แต่เกิดจากการสร้างความคิดและพฤติกรรมที่นำไปสู่ความมั่งคั่ง การเชื่อว่าตนเองคู่ควร การคิดแบบเจ้าของกิจการ การหาวิธีให้เงินทำงานแทนเรา การใช้ความรู้ การมองการไกลระยะยาว การสร้างเครือข่าย การบริหารความเสี่ยง และการลงมือก่อนพร้อมเสมอ ทั้งหมดนี้คือ แปด หลักคิดที่เปลี่ยนชีวิตได้จริงครับ
สิ่งสำคัญคือ เริ่มจากการปรับมุมมองวันนี้ และทำให้มันเป็นนิสัยที่คุณทำซ้ำทุกวันทุกวัน และบอกตัวเองในทุกๆวันว่า ฉันมีสมองเงินล้าน ข้อมูลทั้งหมดอ้างอิงจาก T. Harv Eker ผู้แต่งหนังสือ Secrets of the Millionaire Mind ต้นฉบับแนวคิดสมองเงินล้าน บทความและงานวิจัยด้านจิตวิทยาการเงินจาก Harvard Business Review Psychology Today บทสัมภาษณ์ผู้ประกอบการและนักลงทุนจาก Forbes Inc และ Success Magazine
หากคุณชอบเนื้อหาประมาณนี้ และรู้สึกว่าเนื้อหานี้ช่วยคุณได้แนวคิดดีๆ แรงบันดาลใจใหม่ๆ ในการใช้ชีวิต ผมอยากชวนคุณมาติดตามช่องนิสัยรวยของเราไว้ แล้วไม่ลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ให้คนที่คุณรัก เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆของเรา แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ